ดังข้ามวันจนทันที งานแต่ง 5 ล้านยังผ่อนอยู่ ใบเตยดีเจแมน ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจค่ะสำหรับกรณีแชร์ลูกโซ่ forex3d ที่เมื่อวานนี้ดีเจแมนพัฒนพล และภรรยาสาวใบเตยสุธีวันหรือใบเตยอาสยาม ได้เข้าพบเจ้าหน้าที่เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ซึ่งมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน คือร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง ในคดีลงทุนหุ้น forex3d ล่าสุด PK ปิยวัฒน์และชมพู่ก่อนบ่าย พิธีกรรายการคุยแซบโชว์ได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า เมื่อวานทางทีมงานคุยแซบโชว์ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัวของดีเจแมนและใบเตย ถามถึงสภาพจิตใจตอนนี้ เขาบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรมาก หลังจากนี้ก็ทำตามขั้นตอนของกฎหมาย มีทนายช่วยกันหลายคน ส่วนทนายเจมส์ยังช่วยดูอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ PK ยังบอกว่า ด้วยความที่พี่ได้ยินจากปากของแมนเอง หลายคนจะพูดถึงวิธีการใช้ชีวิต เรื่องของงานแต่งงาน อันนี้ไม่รู้นะ แล้วแต่เขา แต่ด้วยความที่ได้ยินจากปากของแมนเอง เขาบอกว่างานแต่งงานเขาเนี่ย มูลค่า 5 ล้านบาท ในการจัดงาน เขาจ่ายไปตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้ว และหลังจากที่แต่งงานมาแล้วทุกวันนี้เขาบอกว่ายังผ่อนอยู่เลย ทั้งนี้ดีเจแมนและใบเตยจะต้องกลับมาที่ DSI อีกครั้งภายในวันที่ 30 กันยายนนี้ค่ะ